สวัสดีคุณผู้ชมมากินหมูชมวง นี่ตรงนี้จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร จันทบุรีอ่ะคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเลียงหมูเลียง น้ำซุปอร่อยมาก แล้วใส่เล่วหอม อืม เนี่ยยังไม่ต้องเติมก็อร่อยมากเลยคุณผู้ชม แล้วน้ำเขาร้อนด้วย อันนี้เลียงของแท้เลย ของแท้เลยอร่อยจริง อร่อยจริงเลยคุณผู้ชมอันนี้อร่อยจริงเลย ของแท้ อร่อยมาก แล้วก็ต้องใส่น้ำตาลอ้อยนะ เนี่ยเป็นน้ำตาลอ้อยแบบนี้ อันนี้จันทบุรีค่ะคุณผู้ชม ขอน้ำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง เดี๋ยวจะมาเติมให้มันไลฟ์สดมันจะได้ดูสวย น้ำซุปก็อร่อย อร่อยมากๆ อันนี้เป็นแห้งเส้นเล็กแห้ง โอ้ยเส้นเล็กอร่อยจัง เส้นจันทร์ใช่ไหม เส้นเล็กอ่ะ เส้นจันทร์หรือเปล่า อร่อยมันหนึบอ่ะพี่สุดยอด คุณผู้ชมอร่อยมากมากินเลยเปิดกี่โมงถึงกี่โมง เปิดกี่โมงถึงกี่โมง สิบโมงถึงสี่โมงเย็นคุณผู้ชม เพราะว่าจันทบุรีเนี่ยเส้นจันทร์มันอร่อยอยู่แล้ว เนี่ยเส้นเล็กเขาหนุบเลยอร่อย หนึบมากอร่อยมาก อืม อร่อยอร่อย เส้นเขาอร่อยมากเลย อร่อยมากคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวบุษบา เขามีหมูชะมวงกระป๋องขายด้วยเนี่ย ขอขอน้ำก๋วยเตี๋ยวอีกชามหนึ่ง รอให้คิดเงิน มันอร่อย สุดยอด อร่อยมากมาก ลวกเส้นก็ลวกเก่งอ่ะเส้นหนึบเลย เนี่ยคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวบุษบาอยู่หน้าถนนใหญ่เลยอ่ะ เนี่ย เอาคุณจะมากินจะบอกเขาว่าตรงนี้ที่ไหนอะพี่ ฉันไลฟ์สดอยู่ฮะ
แซงค่ะปากแซงค่ะปากแซง
ปากแซงคุณผู้ชม
แซง
ปากแซง ก๋วยเตี๋ยวบุษบาอร่อยมาก ไม่ต้องเปิดให้แม่แม่ไม่สบาย แม่ไม่สบายอยู่เป็นหวัดลงคอ มาถ่ายรายการ เส้นเล็กพี่เป็นเส้นเล็กแบบแห้งมาแช่น้ำหรือว่าซื้อจากตลาด ซื้อสดเลย งั้นก็เป็นที่ฝีมือการลวกละ ขอบคุณมากขอบคุณมาก อยู่ที่ฝีมือการลวกละสุดยอด เนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยอ่ะ สุดยอดเลย คุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงบุษบาอยู่ตรง ปากแซง สามห้าสิบบาทหกสิบบาทจันทบุรีหน้าถนนใหญ่เลย มากินได้เลยสิบโมงถึงสี่โมงเย็นอร่อยมาก แล้วพริกก็อร่อยด้วยพริกทำเอง ทำเองนะพริกก็ทำเองรู้เลยและนี่เราใส่น้ำตาลอ้อยคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงที่ที่กรุงเทพไม่อร่อย สู้ที่นี่ไม่ได้เลย ฮะ เอาไปขายตามงานที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นอ่ะ ไม่ใช่มืออาชีพ ออกงานอีเวนต์เนี่ย
เราขายทุกวันขายมาสิบปีแล้ว
อันนี้อร่อยอ่ะ พริกเพื่อเขาทำเองหมดเจ้าเนี้ย น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก มันเป็นเล่วหอม เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่มีเฉพาะในจันทบุรี น้ำซุปก็อร่อย มันเป็นเหมือนกับกินแล้วมันดีมันเป็นยา สมุนไพร อร่อยมาก
นี่แม่ครับผมอันนี้ให้ดูอันนี้เรียกหอมนี่โชว์โชว์
อ่า อ่า นี่นี่คุณผู้ชมเนี่ย
ใส่ในน้ำมันก็ได้
มีเฉพาะในจันทบุรี
ได้ครับผม
เวลาเราต้มน้ำซุปอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลียงหมูเลียงเนื้อเลียงเนี่ย เราต้องใส่ยาจีนสิบกว่าชนิดแต่ต้องอย่าลืมใส่อันนี้ พริกไทยดำเม็ดกระเทียมรากผักชีต้องใส่ อาเกากี้ ทั้งหมดอ่ะยาจีนทั้งหมดอ่ะ อันนี้ใส่ลงไปอร่อยที่สุด ถ้าไม่มีอันนี้นะ แค่นั้นเองแต่พอใส่อันนี้โอ้โหน้ำก๋วยเตี๋ยวมันชูรสขึ้นมาทันทีเลย สุดยอดสมุนไพร ของคนไทย อยากให้มากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ สุดยอดเลย เนี่ย วันเนี้ยหนูเป็นคนจังหวัดอะไรลูก
ตรงนี้ครับจันทบุรี
เหรอ สุดยอดลวกก๋วยเตี๋ยวเก่งมาก เห็นอย่างเงี้ยน้ำร้อนสุดยอดเลยแม่ชอบกินร้อนๆไง แล้วลวกเส้นเก่งมากหนึบอร่อยไม่มีแหยะ นี่ถ้าถ้าไปขายกรุงเทพนะ ได้มิชลินแล้วเธอ
เราทำแบบตั้งใจทำอะครับผมที่เรากินเองทุกวัน
อืมหมูชะมวงนี่กระป๋องเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท
ไม่แพงเลยคุณผู้ชมเนี่ย แม่เขาว่าชื่อบุษบาเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย ตะกล้องแพน เนี่ยชื่อบุษบา เขาทำหมูชะมวงใส่กระป๋องขายเองเลยแต่น้ำพริกอ่ะคนเข้ามาฝากขาย มากินได้เลย สุดยอด ใส่น้ำตาลอ้อยด้วย เนี่ยคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเลียงบุษบา ปากแซงจันทบุรีสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นขายถูกด้วย ชามห้าสิบบาทให้เยอะนะไม่ได้ให้แบบวิญญาณนี่ห้าสิบใช่ไหมให้เยอะเลย คือคนถ้าไม่กินจุมันแม่ชามเดียวอิ่มเลยแม่กินจุไง สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรปลาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ ห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวเพราะว่าเป็นวันเกิดแม่เมื่อวานนี้แต่เมื่อวานนี้มัวแต่ไปแจกไก่ทอดแจก ทอดมันเลยไม่มีเวลาวันนี้จัดให้คุณผู้ชม ห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวมีสิบซองสิบแก้ว กินแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดกระเพาะอาหารช่วยในการละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นนี่ก็คือสลิมดิ้งไทยทีชาไทย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ รับประทานแล้วจะบำรุงผิวบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจวันเกิดแม่ลีน่าจังเมื่อวานแต่เมื่อวานมัวแต่แจกของไม่มีเวลามาไลฟ์ขายของวันนี้ขายให้เลยบาทเดียว ห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวนะคะ ห่อนึงมีสิบซองชงได้สิบแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอดลีน่า ดอทแก๊งไลน์มี แอด L E E N A ดอท G A N G อันนี้สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวกล่องนี้มีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะ แล้วก็ สลิมดิ้งเฟปปูชิโน่ห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวอันนี้เป็นกาแฟผสมส้มอยู่สุกคุมคุมหิวอินนานแปดชั่วโมงชงได้สิบซองสิบแก้ว สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวนะคะ กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังย้อนหลังนะโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังย้อนหลัง อันนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวห้าร้อยไม่ขายขายบาทเดียวโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังย้อนหลังค่ะ กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอดลีน่า ดอทแก๊งไลน์มี แอด L E E N A ดอท G A N G ไลน์ชื่อข่าวโหดจ้า